กลิ่นมันธัญพืชอ่ะ หวานหวานใช่ไหม ผลิตใน Nikko เท่านั้นนะเป็นน้ำแบบ
เออ ไม่รู้ดูน้ำก่อน
สีขาวขุ่นๆ World Heritage เลยเป็นมรดกโลก เป็นวัดนะ นี่ แต่สำหรับสะพานแดงนะครับ ถ้าไม่อยากเสียค่าเข้าก็อยู่ข้างนอกได้เลย มาศาลเจ้า นิโกโทโช เป็นวัดรินโนจินะครับ มีรูปปั้นน่าจะเป็นกษัตริย์สมัยก่อน เขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอเราไปถ่ายไปนิดนึงแล้วแล้วก็ไม่ได้ถ่ายอีกเลย ที่แรกที่เราจะไปนะครับ ก็เป็นสะพานแดงที่บ้านเราเรียกกันสะพานคินโยบิกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าสภาพตอนหน้าหนาวเนี่ยเขาจะเป็นยังไงนะครับ ว่าสะพานเนี่ยมันจะสวยตามที่ภาพที่เราเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูว่าสะพานชินโยบิกสวยไหม อันนี้จุ๊บฟี่เขาจะเสียค่าเข้านะครับ ผู้ใหญ่
อันนี้เดี๋ยวนะ
เอ่อ three hundred เยนสามร้อยเยนนะครับเท่านี้เลย อันนี้ ticket อุ้ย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  ticket สองใบ ใบละสามร้อยเยนนะครับ ก็ไม่กี่บาทไทย อันนี้ด้านหน้านะไม่มีคนนะครับ ไม่มีคน คนน้อยมาก เพราะเราเสียตังค์ เขา เขาไม่เสียตังค์เข้ากัน ไอ้นู่นน่าจะเป็นศาลเจ้านะ เดี๋ยวเราจะไปวัดเหรอ
วัด เจ้าวัดนะ
ไปที่นั้นที่ต่อไปนะครับ เดินเที่ยวได้รอบเลย
ได้
แต่สำหรับสะพานแดงนะครับ ถ้าไม่อยากเสียค่าเข้าก็อยู่ข้างนอกได้เลยฮะ ตรงนู้นก็ถ่ายรูปได้ แต่ตรงนี้เขาทำสะพานอยู่ ยังถ่ายรูปไม่ได้แน่นอน อันนี้จุ๊ปปี้เขาจะพาทัวร์ถ่ายรูปตรงนี้ อันนี้ทางเดินข้ามไปสะพานครับ เขาว่าสวยมากนะ สวยมาก ตอนที่ใบไม้เปลี่ยนสีนะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูตอนนี้สิ แล้วให้เราเดินข้างบนนี้นะครับ เขาไม่ให้เราเดินไปข้างล่างนะ เขามีที่กั้นนะนี่ภาพที่จะเรียกว่าภาพภาพของจริง แล้วก็ภาพที่มันเป็นหน้าหนาว ใบไม้ร่วงไปหมดเลย หนาวมาก แล้วก็น้ำใสมากเนี่ยน้ำใสมากพี่ก็ถ่ายรูปอยู่ ตรงนี้ถ้าใครอยากมาขอพรนะครับ ก็มาเขียนอะไรตรงนี้เลย หรือว่าเขาไม่ได้เขียนวะ น่าจะเป็นคำขอพรนะครับ นี่อีกมุมหนึ่งที่ทุกคนชอบ ชอบมานั่งเก้าอี้ตรงนี้
เนี่ยมุมนิยมเลย
แล้วก็ถ่ายไปด้านโน้น
เนี่ยมุมมหานิยม
มุมมหานิยมจุฟฟี่เขาบอก อันนี้เอาไว้ขอพร เมื่อกี้ผมได้ทำไปแล้ว เขาบอกว่าต้องหยอดละเหรียญห้าเยนเข้าไปเป็นเหรียญ lucky เป็นเหรียญเป็นเป็นเหรียญเป็นเหรียญ lucky นะครับ ยินดีที่ได้รู้จักอะไรอย่างนั้น คนญี่ปุ่นบอกมานะ มาที่ที่สองนะครับ เป็น World Heritage เลย เป็นมรดกโลก เป็นวัดนะ นี่ห้องที่สอง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนด้านนู้นนะครับ มันอยู่ตรงข้ามกับสะพานแดงตรงนี้แหละ เนี่ยสะพานแดงอยู่ตรงนู้นนะครับ เดินข้ามมา หมายถึงต้องข้ามทางรถไฟนะ ไม่ใช่ข้ามสะพานนี้ไม่ได้ <laughs> เขาปิดนะครับ เขาปิด เออมันชื่อวัดอะไรไม่รู้ เดี๋ยวก่อน วัดอะไร เดี๋ยวไปดูด้านบน ไปด้านบนกัน คือมาถึงมาถึงด้านบนแล้ว เออเมื่อกี้ดูแผนที่เขาเขาเรียกว่าตรงนี้ว่าเป็นวัดรินโนจินะครับ มีรูปปั้นน่าจะเป็นกษัตริย์สมัยก่อนในศตวรรษที่แปด
เขาไข่
เป็น เขาเรียกว่าอะไร ผู้นำศตวรรษเอ่อศตวรรษที่แปด เอ่ออ่านดูเมื่อกี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ลองศึกษาเอาเองวัดรินโนจิใน Nikko เดี๋ยวเราไปข้างในกัน เรามาอยู่ด้านหน้าแล้วครับ นี่คืออะไรใครทราบบ้าง พิมพ์มาบอกด้านล่างที ผมว่าจะเป็นที่ขอพรนั่นแหละ อันนี้อันนี้ด้านหน้าสวยมาก สวยมากใหญ่มาก ภาพจริงใหญ่มาก ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านบนกัน นี่ละ อ่า ด้านล่างทั้งหมด ซื้อตั๋วด้านนี้ น่าจะเสียค่าเข้า ไอ้นี่ เสียค่าเข้านะครับ ถ้าดูหมดนี่ก็เป็นพันเยนเห็นไหมครับ ผมดูหมดเลย เดี๋ยวจุฟฟี่เขาไปซื้อบัตร นี่ทางที่ซื้อ ticket นะครับ
อ๋อแดงนี่เหรออ๋อโอเคค่ะ
หนึ่งพันเยน
อืมสองคน
ticket ตรงนี้สองคนก็สองพันเยนนะครับสำหรับ
อืม
นักท่องเที่ยวต่างชาติ ได้ตั๋วมาแล้วนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ ไปดูกันเลย อันนี้ต้นซากุระนะครับ ตอนนี้เป็นหน้าหนาว ใบกับดอกเขาไม่มีแล้วนะครับ ถ้าเป็นหน้าซากุระเขาจะออกดอกเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ สวยไหม แล้วมาดูตอนนี้ ไม่เหลือเลย อยู่หน้าวัด นี่ เราใช้เหรียญห้าเยนนะครับ เป็นลัคกี้นะครับ เป็นเหรียญที่ให้อ่ายินดีที่ได้รู้จัก หรือยังไงเนี่ย ก็โยน โยนไปเลยนะ
อืม
ประมาณนี้ครับ
อืม
เราได้ออกมาจากใน ในวัดเขาเรียกว่าถ้าเป็นเมืองไทยก็โบสถ์อะนะ เขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอเราไปถ่ายไปนิดนึงแล้วแล้วก็ไม่ได้ถ่ายอีกเลยนะครับ ทีนี้เรามาอยู่ด้านหลังละ ด้านหลังของ เอ่อ วัดรินโนจินะครับ จะเป็นอย่างนี้นี่
มีไหมอยู่ใน
<laughs> ยังมี ยังมีความเย็นของสโนว์อยู่เลยนะครับ
ดูสิ
สวยมาก ไหนจุ๊บซี่ดู โอ้โห
ยังมีเป็นก้อนๆอยู่
เย็นทะลุจอครับผม นี่ด้านหลังยังสวยเลยนะ อันนี้
เห็นไหม
ด้านหลังของวัดนะครับ ไปที่ต่อไป ตอนนั้นน่าจะเป็นที่บูรณะใหม่นะฮะ เขาจะครอบไว้ อันนี้ทางขึ้น วัดด้านในนะครับของรินโนจิ เดินตามทางชันอย่างนี้เลยนะครับ นี่สวยมาก สวยมาก ต้นสนใหญ่มากเลย ใช่ต้นสนไหมตัวเอง
ไม่รู้เหมือนกัน
ใหญ่มาก
ความสูงเท่ากับโตเกียวเลยหอคอยโตเกียว
ตรงไหน
นี่ไง อันเนี้ย
ความสูง หอคอยโตเกียวล่ะ
ไม่รู้อ่ะ
สามร้อยอ่าหกร้อยสามสิบสี่เมตร
ไม่รู้ใช่หรือเปล่าอาราอาราอาราดูแบบไม่รู้เพราะว่า
อืม
ไม่เหมือนหอคอยโตเกียว
นี่คือเจดีย์ห้าชั้นนะครับ นี่ ภาพจริงสวยมาก อยู่ใกล้ๆกับเสาโทริอิด้านหน้าเลยนะครับ แล้วก็ จะเดินขึ้นไปด้านบนตรงนู้น น่าจะตรวจ ticket
ご参拝の皆様方に落とし物のお知らせを申し上げただいま拝殿に靴下の落とし物が届いております。
ได้ยินไหม พูดอะไร ตรงนี้เป็นที่ขายของที่ระลึกนะครับ นี่ตรงนี้ แล้วก็ร้านขายขนม ไม่รู้เป็นขนมอะไร แต่น่ากินมากเลย เหมือนโมจิเลย โมจิหรือเปล่า แล้วก็
แต่มันไม่รู้น้ำอะไร
น่าจะเป็นนมถั่วเหลืองเปล่า
ไม่ใช่
น้ำอะไร
เดี๋ยว Google อยู่ใช้ภาษาต้องเอาอะไรแปลมา
มีคนทำให้กินด้วย เดี๋ยวลองกิน
อืม
น้ำโคจิดู
อืมคือน้ำอะไร
อ่าเขาบอกว่าร้อนมากนะ ระวัง ระวังอะไร มือหรือปาก
นี่ใช่ไหม ติ๊ติ๊อาริกาโตโกเซมาอันนี้
ริกโตโกเซมัส
อ่ะ หลบหลบหลบเขาจะกิน
เดี๋ยวลองดู อันนี้น้ำโคจินะครับ ดูใน Google เป็นน้ำแบบ เอ่อ ไม่ เขาบอกว่ามีแอลกอฮอล์แต่ไม่มีแอลกอฮอล์
ไม่มีแอลกอฮอล์
ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ ผลิตใน Nikko เท่านั้นนะเป็นน้ำแบบ
เออ ไม่รู้ดูน้ำก่อน
สีขาวขุ่นๆร้อนมากนะ
นมเข้านะ
ดูนะ
ชิมแล้วรีวิวด้วย
กลิ่นธัญพืชมาก
เหรอหรือน้ำเต้าหู้มันคือน้ำอะไร
เฮ้ย อร่อยว่ะ
น้ำอะไรอ่ะ
อร่อย น้ำโคจิไงเขาบอก
มันคือน้ำประมาณไหนอ่ะนม
มัน มันเหมือน
ถั่วเหลือง
ธัญพืชผสมน้ำตาลหวานๆน่ะ
หรอ
แต่อร่อยดี
หรอ
ถ้าร้อนๆน่ะอร่อย
ราคาเท่าไหร่นะคะเมื่อกี้ที่เราดู
อันนี้ราคาสามร้อยเยนครับ
โอเคสามร้อยเยน
ไม่กี่บาท
ลองดู
อยู่หน้าทางขึ้นของศาลาเลยนะฮะ ตรงนี้ ร้านอยู่นี่
เมื่อกี้ไม่เหมือนเรา
ใกล้ๆ
ตอนที่เรามากินไม่มีคนเลยนะ
ไม่มีคนเลย
พอเรามาปุ๊บคน
คนเยอะมาก
เพียบเลย
อ่ะเมียลองกินดู เปล่ากันนะ ร้อนมากนะ
ดูมันกลิ่นมันดูไม่น่ากิน
กลิ่นดูไม่น่ากิน จุฟี่ก็แค่กลิ่นมันธัญพืชอ่ะ หวานหวานใช่ไหม
อืม
อ่า มันจะหวานหวาน มันยังไงมันดูแป่งอ่ะ
อืม
เอานะ เห็นเขาซื้อกันเราก็ซื้อตาม นี่คนลุมเต็มเลย <laughs> เมื่อกี้เราซื้อไม่มีคนเลย แล้วเราจะซื้อปุ๊บคนเต็มเลย เป็นตัวเรียกคนเข้าร้านจริงๆ พวกเราใช่ไหม เราต้องซื้อตั๋วอีกครั้งนะครับ นี่ตรงนี้ มันมีบอกว่า พันสามร้อยเยนคนเดียว สองคนก็ สองพันหกร้อยเยนก็ถูกแล้วไง บอกเราทำไมวะ งงเหมือนกัน เจฟฟี่ก็ซื้ออยู่
อ่านไม่ออก
อ่า มีภาษาอังกฤษ
Confirm
confirm โอเคครับ ได้ ticket มาแล้ว แล้วเราก็จะขึ้นตรงนี้ นี่ ขึ้นไปข้างบน แล้วเจอกันข้างบน อ่า นี่ครับ ได้แล้วครับ ตั๋ว ตั๋ววัด วัดลิง <laughs> วัดที่ขอพรกับลิง หรือเปล่า ที่ดูในรีวิวทุกคนรีวิวกัน นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปกัน ไป ได้เข้ามาวัด ในวัดโทโจกุแล้วนะครับ ที่เขาเรียกกันนะ สะกดผิดสะกดถูกหรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่เราต้องเสียค่าเข้าอีกนะ คนละพันสามร้อยเยนนะครับ เก็บบรรยากาศให้ดู ให้ดูไม่ใช่ให้รู้ <laughs> ลิ้นพัน ตอนนี้สององศา คุณภาพอันนี้คือลิงหลายๆรูปลักษณะนะครับ ของวัด เอ่อ เป็นลิงที่ทุกคนมาขอพรตรงนี้ได้นะครับ นี่เลย หลายแบบเลย ใครอยากรู้ความหมายก็ไปดูตรงนี้ อยู่ตรงนี้ มีคุณลุงเขา ทำความสะอาดด้วย ตรงนี้ กวาดใบสน นี่ด้านบน ขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ด้านบน มีระฆังใบใหญ่อยู่ สนต้นใหญ่มาก จริงๆแล้ว เห็นต้นจริงนี่ใหญ่มากนะ
อืม
โอ้ใหญ่จริงๆ ตั้งใจขึ้นหรือปลูกเนี่ย มันอยู่ตรงกลางพอดีนะตัวเอง
อืม
นะ ตรงกลางทั้งสองฝั่งแหละ
อืม
เนี่ยฝั่งนี้ด้วย เหมือนตั้งใจแต่มันใหญ่มากเป็นร้อยปีอะ
อืมนี่ one day trip ถ้า one day trip เขาก็จะมาแบบนี้กัน
สวยมากนะครับ เข้ามาเถอะ นี่คือเทพเจ้านะครับ มาปกครองด้านหน้าวัด หรือว่าพระ เทพเจ้าแหละ นะ สองฝั่งเลย เข้ามาแล้วครับ ด้านใน ด้านใน นำสุนัขเข้ามาได้นะครับ เห็นไหม ตัวเบลเลอร์เลย นี่ พันธุ์อะไรอะ <laughs> อาลาสกันนะ ไปต่อเดินไป เดินทางนี้นะครับ เลาะทางขวามือมาเลย มาเรื่อยๆ โกโปรดับไปหลายรอบนะฮะ นี่ผมปลุกชีพมาทุกครั้งเลย ต้องชาร์จแบตปลุกชีพมันมา
อ่าห้ามถ่าย
ไม่งั้นไม่มีวิดีโอถ่ายแน่
ห้ามถ่ายทางนี้ เข้าไปทางนี้ห้าม
ถ้าจะเข้าวัดด้านบนนี้นะครับ เราต้องถอดรองเท้า เอ่อ ห้ามถ่ายรูป ห้ามนำสุนัขเข้า นะครับ ห้ามใส่เสื้อ กันหนาวเหรอ เข้า เดี๋ยว
Off shoot but then
ลองจะเข้าดู
เข้า
ไป เมื่อกี้ได้เข้าไปแล้วครับ ก็ห้ามใส่รองเท้า ห้ามถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ห้ามใส่เสื้อกันฝนเข้าไป
อือฮึ
ตรงนี้ผมได้เข้าไปข้างใน แล้วตอนนี้เขาใช้ทองเหลืองในการตกแต่งทำวัดอันนี้สวยมาก ข้างในสวยมาก แต่ห้ามถ่ายรูปนะครับ เป็นทองเหลืองข้างในทั้งหมดเลย เยอะมาก สวยมากนะครับ
อืม
ให้ทุกคนมาดูนะฮะ ใส่แมสเข้าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกัน
อืม
อันนี้ทางเข้าอีกที่หนึ่งนะครับ ออกมาทางขวามือ ฮะ กวาง โอ้โห อะไรมันจะธรรมชาติขนาดนี้ ไกลเขาเอามาปล่อยเปล่า เอามาปล่อยปะเนี่ย ทางขึ้นทางนี้นะครับ ด้านขวามือตรงไปเรื่อยๆเลย ตรงนี้ด้านหลัง ด้านขวาของวัดนะครับ ขึ้นมาด้านขวาเลย แล้วจะเห็นหลังคาวัดเยอะขนาดนี้เดี๋ยวเราเดินไปทางฝั่งนี้กัน คิวฟี่นำพาเลยครับ ดูครับมันชุ่มชื้นขนาดไหน มอสเกาะเต็มบันไดไปหมดเลย เยอะมากเลยครับ นี่เขียวบนต้นไม้ก็มี
นิวรู้สึก
อันนี้เราขึ้นมาทางนี้นะครับ เดินขึ้นมางี้ ผมเหนื่อยมาก คิวฟี่เหนื่อยไหม
โอ้โหโคตรเหนื่อยเลย
โคตรเหนื่อย
ดูบันได
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนิดนึงตรงนี้ ความสวยอยู่ข้างบน ต้องไปต่อนะครับ ใจถึงแล้วครับ ขึ้นไปนิดนึง คิวฟี่ออก power หน่อย
โอ้โหขึ้นมาสูง
อันนี้น่าจะเป็นยอดสุดของวัดแล้ว นี่ โคตรเหนื่อย แล้วก็เดินชมวิวแถวนี้นะครับ น่าจะเป็น ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือกุฏิอะเนาะ ตรงนี้คือสุดท้ายแล้วนะครับ ด้านหลังทั้งหมด นู่นไปเลย แล้วเราเราจะเดินวนนี้ ออกไปนู่นเลย ไปเก็บบรรยากาศต่อ สุดยอด สวย สวยมาก สวยมาก ธรรมชาติมาก โอเค เดี๋ยวเราจะลงแล้วนะครับ ข้างบนเราน่าจะเก็บหมดแล้ว แล้วเดี๋ยวจะไปที่ต่อไป ลงทางเดิมแหละ ลงง่ายขึ้นกว่าเดิม สนุกไหมเมีย
ฮะ
สนุกไหม
เหนื่อยไหม
สูงสุด เหนื่อยที่หาย
น้ำมูกใหญ่เลย
ไป แล้วเจอกันอีกทีนึง อ๋อได้ลงวัด รินโนจิมาแล้วครับมาศาลเจ้านิโกโทโชนะครับนี่ด้านหน้า ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ มีเชือกห้อยตรงเสาโทริอิ นะครับขึ้นไปด้านบนตรงนู้น เดี๋ยวไปเก็บภาพให้ดูนะครับด้านบนแล้วก็นี้ด้านล่างมันก็มีศาลาต่างๆ อยู่แถวนี้ทั้งหมดนะครับ ไปจุ๊บฟี่ไปด้านในกัน ทางเข้านะครับ ขึ้นมาด้านบนแล้ว นิโกโทโช นี่เป็นศาลเจ้านะ อันนี้เป็นที่ขอพรนะครับ มาปลูกกันได้ เราไปขอพรเทพเจ้าด้านนู้นเทพเทพเจ้าโทโช น้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้านนี้แดงนี่น้ำศักดิ์สิทธิ์
เราไม่ไหวนะ ล้างเหรอ
เอาไหมสามองศาเอาไหม
มาเขาถือให้มาเดี๋ยวตัวเองล้างโชว์
ตรงนี้เป็นขายของที่ระลึกนะครับของศาลเจ้า โทโชนะครับ นี่ คนซื้อกันเต็มเลย นะครับมาจ่ายตังค์ตรงนี้ ไปกันต่อครับ จุฟฟี่รอด้วย ตรงนี้จุดขอพรต่างๆนะครับขอพรมีกระดิ่งด้วย แปลหน่อย แต่เราเคาะสองทีแล้วกัน
เอาไอติมแท่งหนึ่ง
<laughs> เอาไอติมแท่งหนึ่งจุฟฟี่บอกไม่ใช่ ไปต่อ อันนี้ท่อน้ำทิ้งนะครับ น้ำทิ้งคือน้ำที่เป็นธรรมชาตินะปล่อยลงมายังสวยเลยน้ำแข็งก็ ก่อนจะออกเอ่อ ในโซนมรดกโลกครับมีอาหารขายตรงนี้ ออกมาจากวัดรินโนจิอยู่ซ้ายมือนะครับ
อุ้ยมีชีสเค้ก
ใครหิวก็มาหาของกินตรงนี้ได้เลย
มีแซนด์วิช นี่นี่นี่
มีไอศครีมอะไรไหมเมีย
นี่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  นี่มี
มีของกินเยอะนะ
อ่ามีมีนี่นี่พิซซ่าพิซซ่า
ชี้ทุกอันน่ะ
toast นี่แซนด์วิช
แสดงว่าหิว
smoked bacon
ไปด้านในกัน ทางเข้านะครับนี่มีคาเฟ่ร้านที่บอกเมื่อกี้ มาสั่งได้เลย หาที่นั่งเอา นั่งไหนเนี่ยเหรอโอเค ได้ เรามาถึงสวนญี่ปุ่นละ เห็นไหม ต้องมีน้ำ น้ำออกจากไม้ไผ่ เราไปด้านไหนดี นี่ซากุระแห้งหมดแล้วนะ
ซากุระเลย
นี่คือต้นซากุระนะ
อ๋อเป็นสี
แห้งหมดแล้ว ก็ถ้ามีโอกาสให้มาช่วงหน้าใบไม้เป็นสีนะครับ มันจะสวยมาก แต่ถ้าอยากได้หิมะหรือว่าความเย็นความหนาวต้องมาหน้าหนาวเขาเลย อย่างเช่นในเดือนมกราอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือสวนของเขา ชมไปเรื่อยๆ น้ำใสมาก ใสเห็นพื้นเลยนะตัวเอง เหม็นลงไปได้ นี่
อือหือถ้าเป็น
เดินตรงนี้ ว่ายไปฝั่งไหม นี่ มอสที่นี่ก็เกาะทุกที่จริงๆ
อืม
โอ้โห ชื้นโคตร ชื้นมาก ทุกที่ ไม่ได้ปลูกนะเนี่ย ขึ้นเอง นะ
อืม
มอสขึ้นเอง อันนี้ศาลาพักใจ ริบ มีน้ำ
จะทำยังไง
เข้าไม่ได้เนอะ เขาไม่ให้เข้า นี่คือน้ำแข็งอยู่บนบ่อน้ำนะครับ
น้ำแข็งจริง
มันไม่ใช่เป็นตะไคร่หรือว่าอะไรนะ มันเป็นน้ำแข็งแล้ว อุณหภูมิตอนนี้ประมาณสักหนึ่งองศานะ
อือหือ
หนึ่งองศา มอสก็ยังอยู่ได้ แต่พวกต้นเมเปิล พวกต้นซากุระไปแล้วครับ ก็เที่ยว Nikko จนรอบแล้ว รอบของเรานะ ก็ไม่ได้ไปทุกที่เท่าไหร่อะครับ ทริปนี้ก็ปิดที่นิ Nikko เลยแล้วกัน แต่ยังไม่จบวันนะ ผมจะทำคลิปต่อที่โตเกียวนะครับ แล้วเจอกันที่โตเกียวอีกทีครับ